ในขณะที่ประเทศฝรั่งเศสกำลังหาวิธีเขมือบดินแดนสยามได้เกิดเหตุการณ์สำคัญอันนำไปสู่เหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับพระยอดเมืองขวางหนึ่งในวีรบุรุษสยามที่อาจหาญต่อสู้อำนาจของฝรั่งเศสและเมอร์ซิเออร์ออกุสต์ปาวีกงสุลฝรั่งเศสประจำกรุงเทพมหานคร พระยอดเมืองขวางเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองสังกัดกระทรวงมหาดไทยสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นข้าหลวงเจ้าเมืองคำม่วนเมืองคำเกิดเมืองหน้าด่านที่ต้องต่อสู้กับทหารฝรั่งเศสในกรณีพิพาทรศหนึ่งร้อยสิบสอง ในปีนั้นได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างการปักปันเขตแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำไทยฝรั่งเศสเมื่อฝรั่งเศสต้องการเข้าครอบครองเมืองคำม่วนจึงเข้าจู่โจมชิงเมืองพร้อมกำลังทหารบีบบังคับให้พระยอดเมืองขวางออกจากเมืองแต่ท่านไม่ยินยอมจึงเกิดการสู้รบกันขึ้นโดยทางฝรั่งเศสได้สั่งให้นายกรอสกุรังพร้อมไพร่พลคุมทหารเข้าปล้นฆ่ายึดเมืองคำม่วนเมืองด่านปลายราชอาณาเขตสยามทิศตะวันออกพระยอดเมืองขวางมิได้ต่อสู้ขัดขวางเพราะเกรงกระทบไมตรีระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศส นายกลอสกุลังได้จับกุมหลวงอนุรักษ์ผู้ช่วยของพระยอดเมืองขวางแล้วคุมตัวพระยอดเมืองขวางกับพวกไปส่งที่เมืองท่าอุเทนระหว่างคุมตัวเมอร์เซอร์กลอสกุลังกับทหารราวยี่สิบนายใช้กำลังนำหลวงอนุรักษ์ผู้ช่วยรักษาเมืองคำม่วนไปกักขังพระยอดเมืองขวางตั้งขุนวางเมืองท่าอุเทนไปเจรจาขอตัวท่านคืน ระหว่างเจรจาเกิดการโต้เถียงชุลมุนและเกิดการต่อสู้กันลูกปืนถูกขุนวังและทหารสยามตายจำนวนหนึ่งเมอร์เซอร์กรอสกุลังถูกกระสุนปืนเข้าที่ขมับนอนเสียชีวิตอยู่บนเรือนพร้อมทหารยวนอีกจำนวนหนึ่ง จากเหตุการณ์ครั้งนี้นายออกุสต์ปาวีไม่พอใจฝ่ายสยามเป็นอย่างมากกล่าวหาว่าพระยอดเมืองขวางเป็นฆาตกรโดยใส่ร้ายว่าท่านบุกเข้าไปทำร้ายนายกรอสกุลังขณะนอนป่วยอยู่ในที่พัก และนำเรื่องขึ้นพิจารณาคดีตามกระบวนการของศาลและฉวยโอกาสอ้างเป็นเหตุย่ำยีเอกราชสยามประเทศโดยสั่งให้เมอร์ซิเออร์ปาวียื่นประท้วงขอให้ลงโทษพระยอดเมืองขวางสถานหนักและสยามประเทศต้องจ่ายค่าทำขวัญให้แก่ครอบครัวทหารฝรั่งเศสยวนและเขมรที่ถูกฆ่าตายอันเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองและได้มีการออกพระราชบัญญัติเพื่อจัดตั้งศาลรับสั่งพิเศษชำระความพระยอดเมืองขวาง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งให้กรมหลวงพิชิตปรีชากรแม่ทัพใหญ่อีสานใต้เป็นประธานคณะผู้พิพากษาการพิจารณาคดีพระยอดเมืองขวางศาลรับสั่งพิเศษประทับยืนอ่านคำพิพากษายกฟ้องด้วยพระยอดเมืองขวางผู้เป็นจำเลยมิได้ทำการร้ายด้วยตนเองเป็นแน่ ปรากฏว่ารัฐบาลฝรั่งเศสไม่ยอมรับคำพิพากษาและสั่งพิจารณาคดีใหม่รัฐบาลสยามต้องจำยอมอีกครั้งด้วยการตั้งศาลผสมณสถานทูตฝรั่งเศสโดยมีอัยการฝรั่งเศสดำเนินการฟ้องประกอบด้วยผู้พิพากษาฝรั่งเศสสามคนฝ่ายสยามสองคนอธิบดีผู้พิพากษาฝรั่งเศสและต้องตั้งทนายฝรั่งเศสด้วย พระยอดเมืองขวางถูกตัดสินโทษจำคุก ยี่สิบ ปี โดยเสียงข้างมาก สามต่อสอง ทั้งที่ขัดกับหลักกฎหมายสากลที่ว่าการกระทำอันเดียวกันจะลงโทษสองครั้งไม่ได้ พระยอดเมืองขวางต้องยอมเสียสละอิสรภาพของตนเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติสยามไว้ คดีนี้สะท้อนให้เห็นการสูญเสียเอกราชทางการศาลและการปกครองประเทศ ทำให้คนสยามถูกย่ำยีสิทธิและเสรีภาพ จึงก่อให้เกิดปณิธานอันแรงกล้าของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในการปฏิรูประบบการศาลไทย ปลดแอกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตจนมีสถาบันตุลาการเกิดขึ้นมาเป็นหลักประกันว่าศาลสถิตยุติธรรมคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน